สุขสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาเลาะท่งนาพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเลาะท่งไฮ่ท่งนา ยามแลงๆ เนาะ มาเบิ่งปลาข่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกหลายฟ้าหลายเดือน หลายฟ้าหลายปีแล้วฝนบ่ตก หลายอาทิตย์หลายเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย แห้งแล้ง ขนาดน้ำไฮ่นาก็จนบ่มี มาเบิ่งปลาข่อนนำกันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำ
ปลาดุกบ่
แม่เฒ่าแล้วก็มาเบิ่งกับนำนางเอก อ้าว ฝนก็รินเนาะ มีบ่ปลานะ
สวัสดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้พี่น้อง อะไร <laughs> มื้อนี้นางเอกมาเอาปลาข่อนพี่น้อง พ้อก็จนบ่ถืก
น้อยปลารดหยัง
สิกำได้บ่
สายคอเขาลงมาอีก
เซ็ต เบิ่งปลาก่อน
เอา
ถิ่มเฮากะคุ โอ้ย ปลาดุกพี่น้อง
เอาไปยังปลาซิวนี่แม่
เอาเลยนะ
ปลาดุกปลาข่อ ปลาซิวน่าหลายขนาดเนาะ ฮุบไปปล่อยใส่หนองเด้
เอานั่นแหละ
ปลาดุกปลาข่อก็มีพี่น้องเอ้ย นี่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 
บ่จับได้ปลาดุก
ฮะ มันอันบ่
ปลารดเด้
จับโลดปลาดุกนะกะ
จะเอาเบิดโลด
ปลารดพี่น้อง ปลารด <coughs> ปลารดนะ
ปลาซิวน่าหลายขนาดพี่น้องเอ้ย
เอ้า ปลาดุกวะนี่ บ่จับเด้อปลาดุก
จับโลด
ปลาข่อน้อย
ปล่อยใส่หนองเนาะ
มึงเนี่ยพี่น้อง มันตายแดด
ปลาตายแดดก็มีพี่น้องเอ้ย
เอ้า มันแดดแฮง
งุมเอาได้ไหม
คันตัวดูไหม
ก็จับเอาแหละ
ปลาดุกเด้ซะ มันบ่ตอดบ่
เอา กูบอกว่าเอาโลดแล้ว เอา
เออ ปลาดุกเนาะ เออ ปลาดุกแบบบ่ฮักเหียงเลยเจ้า บ่ย้าน
ลบเหียงเนี่ย
เอาเลย
นี่นะ นี่ปลาข่อนี่ นี่นี่
นี่
อ่ะ
ปลาข่อน้อยบ่
อ่ะ ปลาข่อน้อย
เอาเซ็ตเซ็ตบัด เป็นขี้ต้มก็จักบาท
ปลาซิวตัวน้อยๆ พี่น้องเอ้ย เป็นตาสงสาร
ปลารดเฮาเอาเลยแม่
น้ำแห้งปลาเบิด นี่
ปลาเข็ง
ดิ้นเดวๆ อยู่ แดดเผาอยู่ ปลาซิวก็ได้ แดดพงแดดเผา เพิ่นดิ้นเดวๆ อยู่ กุ้งก็มีอีก
อุ้ย ปลาซิวใหญ่
มันจะปล่อยอยู่น้อง
อิหยังนะฝนตกลิ้นอันนั้นปลาขออันนั้นแม่น่ะ
ป้าเขาได้ปลาเค็งใหญ่
ไม่ใช่ ปลาเค็งใหญ่พี่น้องหรือว่าปลาหมอนั่นแหละ ปลาเค็งหน้าพี่น้องเอ้ย
อุ้ยอีคออีคอ อุ้ย ตัวตวดเลย
ปลาซิวตายเบิดพี่น้องเอ้ย
ปลาเค็งปลาเค็ง
นั่นน่ะปลาเค็งหน่อยนะ ไว้ปล่อย นี่แถวนี้แล้วปลาเค็งอะไรนั่นนะ เห็นบ่นะลัง เห็นแต่ขี่สีสำราบอยู่นะ
ปล่อยอย่างว่า เห็น ปลาเค็ง
ฝนตกแดดก็มีบัดนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ยนางก็เข่าอันยอเบิดนะ
ปลาเข็ง
ใช่
อยู่แถวนี้แหละปลาเค็งนะงมมาโลด
ปลาเค็งน้อย
เอาไปปล่อย ใครก็สิปล่อยให้แดดเผาอยู่
โอ้ยเค็งใหญ่ นี่ไง
กุ้งก็มีเนาะ
อุ้ยเค็งเค็ง
ปลาขาวมน
กุ้งให้หน้าก็มีบ่
กุ้งไหนาก็มี
อุ้ยเค็ง
ตัวน้อยก็เอาโลดเอาไปปล่อยอยู่หนองสะ
พ้นกับประตู
ปลาก็แห้งตายเบิดเนาะ
ไปตายไปเลย
ปลาซิวนี่บ่ได้เหลือฝนบ่ตกมื้อแลง ตายกันทั้งคณะ แห้งแล้งพี่น้องเอ้ยฝนก็บ่ตก ฟ้าก็บ่ลง งมปลาขอนนะกันเด้อพี่น้อง ตั้งนี่เด้อสะเนาะ มาหาเอาดูทางนี้
เดี๋ยวเอาก่อน
ปลาเค็งก็ประมาณ
ปลาขาวบ่นี่ บ่ ปลาขาวอะไรนี่
ปลาขาวมนเนาะ
อุ้ยอีเข่งอีเข่ง แม่ดิเกาหลีตา
อ้าวแต่ปลาซิว
เจ๊
ป้าแต่พี่น้อง ตายจนเบิดปลาซิวนะ
นี่ร้อนคือบ่เอาปลาเค็งไงนี่
ใช่ ขันด้วยจ้ะ มันตายบ่
แดดเผาพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ขาวหุ่งพี่น้อง นี่แต่ปลาซิวหน่อย ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยปลากระตายเบิดพว
ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่
ไม่ใช่
เห็นแต่หัว
ใช่ปลาคอใหญ่นะ
นี่เห็นแต่หัวเห็นอยู่
อันนี้บ่ เออ
จุ
<laughs>
โอ้โหโอ้โหนี่
นี่
มีเสียไหม
กำค่อยๆ ค่อยกำอะไรก็ยิงยั่งกับเดียว
อะไร
ประกำหางบ่นะ
อะไร อ่ะ มี
นั่นแล้วกำเขา
คนละโต
เอาบางคนเอาความมาป่ลาพี่น้อง
นี
นี่
ปลาขอนพี่น้องปลาขอน มันสิตายเบิดแหละพี่น้องพ้นบ่โต
<laughs>
ไม่เอา คนละโตเด่นแมงดาแมงดา
ปลาคออาจารย์พี่น้อง
นี่
แมงงอดน้ำสิมาแมงดา
ยังแค่ ขอน้อยนี่นี่นี่
ไปแล้ว
เห็นอยู่ เห็นอยู่นี่ เห็นอยู่ไหมเอาละ อ้าว มันมานี่แหละ
ปลาตัวปลาซิวพี่น้องเอ้ยคนน่ะ ขาดน้ำพี่น้อง ดินดาวๆอยู่ ไม่ตาสงสารพี่น้องเอ้ย
ไปใช้ คือบ่เห็นซ้ำ
ฝนก็บ่ตกลงมาโอ้ย เสียดายปลาเด้พี่น้องเอ้ย ตัวน้อยๆหนึ่งจักสิเอาไปเฮ็ดหยังพี่น้อง
จะเอาเหรอเนี่ย
มีแต่ปล่อยให้เพิ่นตายซื่อๆแหละ นี่ปลาคอน้อยนี่
อืม
นี่พี่น้องปลาคอน้อย
น้องอันนี้ลอย
อือจับนี่ก้อย
เห็นบ่พี่น้อง กำมาด้วยปลาคอน้อยนี่
ใจ
นี่ แถวนี้ดิ บ่มีนะ
บ่มีเบิดเลย
เบิดแต่สงสัย
จนตายเบิดน่ะ
ปลาตัว อยู่พี่ก็ตายกองหลอกหลอนพี่น้องเอ้ย นี่แต่ปลาซิวหน่อย ขาดน้ำพากันตายเบิด แต่เสียดายพี่น้องเอ้ย ฮุบมันไปปล่อยอยู่ไฮ่นานี่ นี่เนาะ ปลาขาวน้อย
ปล่อยอยู่หนองตัวนี้
เอาไปปล่อยอยู่หนองสระ แดบๆ อยู่ เหมือนปลาเข็งน้อยบ่จักอันนี้ คือตัวลายๆ นี่บ่แม่นเนาะ ปลาขาวดอกงิ้ว ปลาขาวน้อยพี่น้อง
ว้าว อีคอ
หึ
นี่
ได้อีคออีกแล้ว
นี่
แถวนั้นแหละ
คนละโตได้ สองตัว
ให้ใส่
บ่เห็นอีกเลย
ข่อน้อย <laughs> ปลาข่อนพี่น้องเอ้ย ยาม นี่มาเอาปลาข่อน้อยนะนี่
เดี๋ยว ล้างมือเด้
แม่นบ่เนาะ นี่ ยังเหงานะ
น้อย น้อยจ้ะ
แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย ข่อน้อยๆ
ขาว ปลาขาวก่อน
ปลาต่อพี่น้อง บ่อนขุดเป็นอันผงไว้ ปลาซิวมาตาย โอ้ย ตาสายเสียดายพี่น้องเอ้ย ตายถิ่มซื่อๆ โอ้ย เสียดายเด้ ไก่ บ่ได้ให้หมามากินบ่ ให้หมามากินปลาข่อน จงไว้ให้สุนัขมากิน เฮาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คันมักคันฮักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบุญขอบคุณเด้อทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชม ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปเบิ่งปลาในกะคุก่อน เดี๋ยวได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ปงลงดู
ดิ้นตำเต็มตำเต็ม
ได้หลายเติบพี่น้อง พุ้นนะ มีปลาข่อ ปลาดุก ปลาเข็ง ปลาซิวก็มี ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขอลาไปก่อน